คุณพ่อเด่นชัยอายุ 80 ปีแล้วนะท่านยังรำได้อ่อนช้อยงดงาม ไม่ต่างจากสมัยก่อนเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อด้วยค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนางเอกดวงแก้วอเนกลาภหรือชื่อนามลิเกนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือค่ะ เป็นคุณแม่ของศรรามน้ำเพชรนะคะ สวยอมตะเหลือเกินค่ะท่านขา ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพิมจุธาวันสกุลรัตน์นางร้ายปนัดดาอยู่ยั่งยืนคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติปี 2568 ค่ะ แค่ในนามลิเกนะคะแม่ขา ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประกินชมชื่นค่ะหรือนามลิเกเมคินสุคนธาอุปนายกสมาคมลิเกแห่งประเทศไทยและประธานสมาคมลิเกดนตรีไทยภาคตะวันออก